เนี่ยเป็นเงินเก็บของผมสองล้านที่ผมมาตั้งใจเก็บไว้จะไปสู่ขอฝนแฟนของผมแต่งงานนะครับ
ไหน
ผมก็เลยเอามาฝากแม่ไว้ก่อน
ฮะ อะไรนะ ไปติดเงินบ่อนเฮต้นมาตั้งห้าแสน
แม่ ยังไงแม่ต้องช่วยฉันนะไม่งั้นน่ะไอเฮียต้นน่ะมันเอาฉันตายแน่ๆเลยอ่ะแม่ไปเอาเงินมาจากไหนอ่ะไหนแม่บอกแม่ไม่มีเงิน
ไม่ต้องถามไม่ต้องรู้อะไรทั้งนั้นข้ามีเงินให้เองใช้หนี้ก็รีบเอาไปซะ
ฮัลโหล อืม อยู่บ้านนะไม่รู้จะทำอะไร นั่งนั่งนอนนอนเฉยๆ กินขนมอยู่
อ่ะกลับมาแล้วเหรอ
ครับแม่ กฐิน ทำไมกินข้าวกินปลาแล้วไม่ลุกไปล้างจาน ถุงขนมอีก นี่จะรอให้มดมันขึ้นบ้านหรือไงเนี่ย กฐิน ได้ยินที่พี่พูดไหมเนี่ย กฐิน
เออรู้แล้วนะได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วทำไมไม่ตอบพี่
ก็ได้ยินแต่ไม่จำเป็นต้องตอบป่ะ อีกอย่างพี่ก็ไม่ใช่พี่แท้ๆของฉัน ไม่ต้องมาสั่งนู่นสั่งนี่ไม่ชอบ
กฐิน แม่ดูกฐินพูดเขาสิมันใช้ไม่ได้แล้วนะ ทุกวันนี้ปีกล้าขาแข็งเถียงคำไม่ตกฟาก
ไอ้คุ้มเองเป็นพี่มันมันเป็นน้องก็ยอมยอมมันหน่อยไม่ได้เหรอวะ
แต่ที่มันพูด
โอ้ยรำคาญแยกย้ายกันเข้าห้องไปถ้ายังไม่หยุดนะข้าจะไล่ออกไปนอนนอกบ้านทั้งคู่เลย ไปไป อืมก็จะเขียนหวยสักหน่อยก็
จะออกไปไหนอีกเนี่ย
จะออกไปเที่ยวทำไม
ออกไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ วันๆเอาแต่เที่ยว ไม่คิดจะหางานหาการทำบ้างเหรอ นี่ก็จบมาหลายเดือนแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำทำไมงาน ฉันไม่ต้องทำงานฉันก็มีเงินใช้ พ่อที่อยู่ต่างประเทศก็ส่งเงินมาให้ฉันใช้ทุกเดือนไม่เหมือนแกหรอก ออกไปทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำหาเลี้ยงตัวเองก็เพราะพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่หรอ นี่ แล้วอีกอย่างนะแกก็ไม่ใช่พี่ชายของฉันแท้ๆซะหน่อยอย่าสะเอะมาสอนฉัน
นางกฐินมันจะมากไปเลยนะ
จะทำอะไรไอ้คุ้ม
แม่ แม่ต้องช่วยฉันนะ ไอ้พี่คุ้งมันจะตบฉัน
จริงเหรอไอ้คุ้มเองจะตบน้องทำไมมันทำอะไรให้เอง
ก็มันพูดถึงพ่อฉันในทางไม่ดีอ่ะฉันก็เลยยอมไม่ได้
ก็จริงของกฐินมันพ่อเองมันก็ไม่ดีทิ้งเองกับข้าไปตั้งแต่เองยังเล็กๆอยู่
ทำไมแม่พูดแบบนั้นนะครับนั่นพ่อนะ
โอ้ยพอทีเถอะเลิกพูดถึงไอ้พี่ชายคนนั้นทักทีเถอะกฐินเองจะไปไหนอ่ะ แม่ให้เงินเองไปเลยแม่อนุญาต
แม่
หืมมีอะไรให้คุ้ม
คือผมมีอะไรอยากให้แม่ช่วยหน่อยครับ
ช่วยอะไรอย่าบอกนะว่าไปทำใครเขาท้องมาแล้วจะมาขอเงินแม่ไปแต่งผู้หญิงแม่ไม่มีหรอกนะโว้ย
ไม่ใช่แบบนั้นแม่ มองผมในแง่ดีบ้างได้ไหมเนี่ย
ข้าไม่รู้นี่หว่าโตมาเองก็นิสัยเหมือนพ่อยังไงอย่างนั้นเลยข้าก็กลัวเองจะไปไข่ทิ้งไว้ที่ไหนอะสิ
ผมพูดตรงๆเลยแล้วกันนะแม่ก็คือว่าผมจะแต่งงานครับ
งั้นไงล่ะข้าว่าแล้ว ข้าคิดอะไรไม่ผิดจริงๆจะมาขอเงินข้าไปแต่งผู้หญิงข้าไม่มีให้หรอกนะโว้ยจะบอกให้
แต่ผมมีครับแม่
อุ้ยเงินเงินทางนั้นเลยไอ้คุ้มนี่เองไปขโมยใครเขามาเนี่ย
โหไม่ใช่ครับแม่เนี่ยเป็นเงินเก็บของผมสองล้านที่ผมมาตั้งใจเก็บไว้จะไปสู่ขอฝนแฟนของผมแต่งงานนะครับ
ไหน
ผมก็เลยเอามาฝากแม่ไว้ก่อน
เมื่อกี้เองว่าแต่งงานกับใครนะ
ฝนไงแม่ที่ผมเคยพามาสวัสดีแม่แล้วไง
นางฝนที่เต้นกินลำกินถ้าใช่ผู้หญิงคนนี้แม่ว่าไม่ต้องแต่ง เพราะแม่ไม่ชอบทำงานกลางคืนด้วยแล้วเต้นกินลำกินแม่ไม่ชอบอ่ะ
แต่ฝนเขาได้งานใหม่แล้วนะครับไม่ได้ทำงานกลางคืนแล้วนะแม่
ขอให้มันจริงเถอะ เพราะว่าข้าไม่อยากให้ชาวบ้านมาว่าข้าว่าสะใภ้บ้านเนี้ยทำงานเต้นกินลำกิน
ครับแม่สบายใจได้นะครับ
เออแล้วแม่จะรับฝากเงินนี้ไว้ก็แล้วกัน
ครับแม่ ขอบคุณครับถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับแม่
ถึงยังไงข้าก็ไม่อยากได้นางเนี่ยมาเป็นสะใภ้อยู่ดีแหละ เข้ามาข้าไม่ได้ล็อก อ้าวนางกฐิน มีอะไร นั่งลง
คือ แม่จ๋าคือฉันมีอะไรจะคุยกับแม่จ้ะ
คุยอะไรบอกมา
เออคือ คือว่าฉัน ฉันไปติดพนันบ่อนเฮียต้นมานะแม่ ห้าแสน
หา อะไรนะ ไปติดเงินบ่อนแฮต้นมาตั้งห้าแสน
ใช่จ้ะ
โถ่เอ้ยนางกฐินข้าบอกแล้วไม่ให้ไปเล่นบ่อนแฮต้นมันโกงกันทั้งนั้นแหละ
แม่ ยังไงแม่ต้องช่วยฉันนะ ไม่งั้นน่ะไอเฮียต้นน่ะมันเอาฉันตายแน่ๆเลยอ่ะฉันกลัวแม่แม่ต้องช่วยฉันนะ
แล้วข้าจะไปเอาเงินที่ไหนมาให้เอง
ฉันฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่แต่แม่ต้องช่วยฉันนะไม่งั้นน่ะฉันตายแน่ๆเลยแม่อย่าให้มันทำอะไรฉันนะแม่ช่วยฉันก่อนนะ
เนี่ยเป็นเงินเก็บของผมสองล้านที่ผมมาตั้งใจเก็บไว้จะไปสู่ขอฝนแฟนของผมแต่งงานนะครับ
ไหน
ผมก็เลยเอามาฝากแม่ไว้ก่อน
ข้าคิดได้แล้ว ข้าจะช่วยเองได้ยังไง
จริงเหรอแม่ แต่แล้วแม่จะช่วยฉันยังไงอ่ะ
อ่ะ เงินห้าแสน
แม่ แม่ไปเอาเงินมาจากไหนอ่ะไหนแม่บอกแม่ไม่มีเงิน
ไม่ต้องถามไม่ต้องรู้อะไรทั้งนั้นข้ามีเงินให้เองใช้หนี้ก็รีบเอาไปซะ ไปออกไปได้ละ
จ้ะแม่ ฉันขอบคุณแม่มากนะเดี๋ยวถ้าฉันมีฉันจะรีบเอามาคืน
ไอ้ขุม ในเมื่อเงินไม่ครบ เองก็ไม่ต้องแต่งงานข้าก็จะไม่ได้นางฝนมาเป็นสะใภ้
เท่าไหร่วะเนี่ย โห ล้านห้า ไหนแม่บอกแม่ไม่มีเงิน แม่ไปเอาเงินมาจากไหนวะเนี่ย แม่ หนูขอโทษนะแม่แต่ครั้งเนี้ย หนูจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆหนูจะเอาไปใช้หนี้ในส่วนที่เหลือ หนูจนปัญญาแล้วอ่ะ หนูขอโทษนะแม่
ทำดีมากลูก พี่ชายเองไม่มีเงินก็ไม่ต้องแต่งงานกับนางฝน แม่ก็ไม่ต้องมีสะใภ้เต้นกินรำกิน
อ้าวป้าเพนสวัสดีค่ะ
อ่ะ จ้ะ
แล้ววันนี้ไปซื้ออะไรมาคะเนี่ยเยอะแยะเลย
สวัสดีจ้าหนูฝ้ายกฐินสวัสดีพี่ฝ้ายสิลูก
สวัสดีจ้า เออป้าเพนจ๊ะ ลูกชายป้าบอกป้าหรือยังอะจ๊ะว่าฉันอะจะรื้อบ้านหลังที่ป้าเช่าฉันอยู่อะไปทำตึกแถวอะจ้ะ
อะไรนะ
อะไรนะ อุ้ยเออนี่ตกใจกันขนาดเนี้ยแสดงว่าลูกชายป้ายังไม่บอกป้าใช่ไหมจ๊ะ
ยังยังไม่ได้บอก
ถ้าอย่างนั้นอะป้าก็รีบเก็บของนะจ๊ะเพราะสิ้นเดือนเนี้ยฉันจะรื้อทิ้งแล้วจ้ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
หรือว่าเงินนั่น
เงินเงินนั่น เงินอะไรทำไมเหรอแม่
ไอ้คุ้งเอ็งมีอะไรจะบอกข้าหรือเปล่า
ผมสิครับต้องถามแม่ ว่าแม่มีอะไรจะบอกผมหรือเปล่า
อะไรข้ามีอะไรต้องบอกเองไม่มี
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอครับ ถ้างั้นช่วยบอกผมหน่อย ว่าเงินสองล้านผมมาหายไปไหน
ฮะ อะไรนะ เงินนั่นเป็นเงินของพี่คุ้งงั้นเหรอ
และนี่กฐินรู้ได้ไงครับ เท่าที่ผมจำได้เนี่ย ผมบอกเรื่องนี้กับแม่คนเดียวนะครับ
เออคือว่า
เมื่อกี้แม่บอกใช่ไหมครับว่ามีอะไรจะบอก ได้ครับ ผมจะบอกว่ามีอะไร ความจริงแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้กำลังจะโดนรื้อทิ้ง ส่วนเงินสองล้านบาทที่ผมฝากแม่ไว้เนี่ย ผมจะไว้ซื้อบ้านใหม่ให้แม่กับน้อง
ฮะ ซื้อบ้านใหม่
แล้วไหนแกว่าจะเอาเงินนั่นไปเป็นสินสอดแต่งแฟนแกยังไงแล้วนี่มันอะไรข้างงไปหมดแล้ว
ที่ผมพูดไปแบบนั้นน่ะ ผมอยากจะเซอร์ไพรส์แม่กับกฐิน
ข้าก็นึกว่าเองอ่ะจะเอาเงินเนี้ยไปแต่งนางฝนมันจริงๆข้าไม่อยากได้สะใภ้แบบนั้นน่ะข้าก็เลยเอาเงินเนี้ยให้กฐินมันไปหมดเลย
อะไรนะแม่ ให้กฐินไปหมด ให้มันไปทำไม นางกฐินและแกใช้อะไรนักหนาเนี่ยเงินตั้งสองล้าน
เออคือ คือฉันเอาไปใช้หนี้บ่อนพนันของเฮียต้นน่ะ
อะไรนะ เอาไปใช้หนี้พนัน โอ้โหนางกฐิน แล้วแบบนี้จะทำยังไง บ้านก็ไม่มีจะอยู่ ส่วนเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยก็หมดแล้ว
ก็พี่มีคอนโดนี่ งั้นพี่ก็ให้ฉันกับแม่ไปอยู่คอนโดพี่ก่อน ไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ให้แม่กับน้องไปอยู่คอนโดแกก่อนนะคุ้ม
แล้วถ้าแม่ไปอยู่ แม่ก็ต้องเจอฝน แบบนี้ไม่ตีกันตายเหรอครับ
แล้วพี่จะให้ฉันกับแม่เนี่ยไปอยู่ที่ไหน
ก็ให้พ่อแกที่อยู่เมืองนอกช่วยสิมันจะไปยากอะไร เพราะยังไงเนี่ยฉันก็เหมือนคนนอกของบ้านหลังนี้อยู่แล้ว ในเมื่อแกมีพ่อ ส่วนแม่ก็มีสามีใหม่ ก็ให้เขาคนนั้นหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยสิครับ ผมไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย
แกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ผมก็หมายความว่า ผมได้ทำหน้าที่ลูกอย่างสุดความสามารถ แต่ดันไม่เห็นคุณค่าของมันเอง ส่วนเงินสองล้านบาทอ่ะที่แม่เอาไปให้น้องใช้หมด ผมก็ถือซะว่า ผมตอบแทนบุญคุณแม่ไปก็แล้วกัน ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไอ้คุ้มไอ้คุ้ม นางกฐินแกจะรออะไรอยู่ล่ะ รีบโทรหาพ่อเองสิจะได้มาช่วยเรา
ได้จ้ะแม่ แม่ พ่อปิดเครื่องอะ
โธ่เอ้ยนางกฐินแล้วแบบนี้จะไปหาที่ซุกหัวนอนที่ไหนล่ะเนี่ยเพราะแกคนเดียวจริงๆถ้าไม่หาเรื่องสร้างแต่ปัญหาก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาที่ซุกหัวนอนใหม่
แม่ แล้วแล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ ฉันไม่อยากเป็นคนเล่ร่อน คนพเนจรไม่มีที่ซุกหัวนอนนะแม่
โถเอ้ยนางตัวซวยนางกฐิน
โอ๊ย โถ่เอ้ย ทำไมชีวิตนางกฐินจะต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย จากที่มีเงินเยอะๆใช้ทุกเดือน พ่อก็ต้องมาถูกลดขั้นเงินเดือนอีก แม่ก็มาป่วย ทำงานอะไรก็ไม่ได้ อะไรมันจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดขนาดนี้วะเนี่ยนางกฐิน อุ้ย
บ่นอะไรนะกระถิน
เปล่าจ้ะป้า
ล้างให้มันเร็วๆลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้ว
จ้า ใช้อยู่นั่นเลยใช้ใช้ใช้